สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัสคนเดิมครับ มื้อนี้ครับ วันที่ 27 กรกฎาคม 2568 ครับ มื้อนี้ครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับผมเนาะ เป็นของเลขของเพื่อนผู้ใหญ่ใจดีจากนครปฐมนะครับ บนอย่างเดียวครับผมเนาะ ก่อนอื่นครับ ผมพา FC ทางช่องครับผมเนาะ มาดูเลขวิ่งนครปฐมก่อนดีกว่าครับ นี่ครับ เลขวิ่งนครปฐมครับ งวดนี้ให้มาครับผม 7 บนล่างครับ จับคู่ให้เม็ดเดียวครับ 1771 นะครับ 1771 นะครับ แคปหน้าจอเด้อครับผมเนาะ <coughs> คลิปนี้อาจจะเสียงแหบเสียงแห้งแน่ เพราะว่าช่วงนี้ครับผมเนาะ เป็นหวัดครับ อากาศเปลี่ยนแปลงครับผมเนาะ เดี๋ยวฝนตก เดี๋ยวแดด เดี๋ยวฮ้อนครับผม นี่ครับ เลขวิ่งนครปฐม 7 เม็ดเดียวครับ จับคู่ให้ 1771 นะครับ ก่อนอื่นครับ เดี๋ยวผมพา FC ทางช่องครับผมเนาะ มาดูเลขของผมก่อนดีกว่าครับ เพราะว่าผมลงคลิปไปแล้ว FC ทางช่องก็บ่เห็นเยอะมากครับผมเนาะ เลขของผมนะครับ ซึ่งผมลงคลิปไปแล้ว FC ทางช่องก็บ่เห็นครับ มาดูเลขของผมก่อนดีกว่านะครับ มาดูเลขของผมก่อนดีกว่า นี่ครับผม เลขผมนะครับ ชุดบนครับ ชุดเต็มครับผมเนาะ นี่ครับ หลัก 10 บนครับ 6 กับ 7 ครับ หลักหน่วยครับ 901 ครับ บนครับ เด่นที่ 7 นะครับ จับให้เต็มชุดนะครับ 69 60 61 ครับ 79 70 71 นะครับ แคปหน้าจอเด้อครับผมเนาะ สำหรับชุดเต็มนะครับผมเนาะ ของผมครับ ชุดเต็มของผม แคปหน้าจอเอานะครับ ต่อมาครับผมเนาะ มาดูชุดล่างดีกว่าครับ ชุดล่างครับ มาดูชุดล่างดีกว่า นี่ครับ ชุดล่างครับ หลัก 10 ครับ 8 กับ 9 ครับ หลักหน่วยครับ 2 3 4 นะครับ แต่ว่าผมตัด 4 ทิ้งครับผมเนาะ ตัด 4 ทิ้งครับ จับเต็มชุดนะครับ จะได้ที่ 82 83 92 93 นะครับ เน้นที่หลัก 9 ครับ 92 93 นะครับ แล้วก็ชุดบนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียวนะครับของผมครับ นี่ครับ บนเด่นที่ 7 ฟันธงให้ที่ 71 เม็ดเดียวครับ ล่างเด่นที่ 9 ครับ ฟันธงให้ที่ 93 ตัวเดียวนะครับ งวดนี้มั่นใจมากครับผมเนาะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามเด้อครับผม กดไลค์กดแชร์นะครับ คลิปนี้เป็นของเลขของเพื่อนผู้ใหญ่ใจดีจากนครปฐมครับ ย้ำครับผมเนาะบนอย่างเดียวให้มาเม็ดเดียวเน้นๆครับ บนอย่างเดียวให้มาตัวเดียวเน้นๆนะครับ เลขของเพื่อนนะครับ เลขของเพื่อนผู้ใหญ่ใจดีจากนครถมครับ ส่วนเลขวิ่งนครถมครับผมเนาะให้ 7 มานะครับ ให้ 7 มา นี่ครับ จับคู่ให้ 1771 เม็ดเดียวนะครับ แม่ครับผมเนาะจะพา FC ทางช่องมาดูเลขของเพื่อนผู้ใหญ่ใจดีจากนครถมดีกว่าครับ เน้นย้ำครับกับ FC ทางช่องครับผมเนาะผมไม่มีเพจช่องทางอื่นนะครับ นอกจาก YouTube นะครับ อย่าไปหลงเชื่อเพจปลอมเฟซปลอมนะครับ ติดตามได้ครับทาง YouTube ทางช่องพหัสคนเดิม แล้วก็ทางช่องพหัส Channel นะครับ หรือว่าใครอยากติดตามเลขลาวแล้วก็ฮานอยครับผมเนาะไปกดติดตามได้ทางช่อง YouTube นะครับ ทางช่องน้องคำแพง Channel นะครับ ของแม่น้องคำแพงนะครับผมเนาะจะลงให้ทุกวันครับทั้งฮานอย แล้วก็เลขลาวครับ เลขของเพื่อนครับ เลขเพื่อนครับ เลขเพื่อนครับ เลขเพื่อนผู้ใหญ่ใจดีจากนครถมนะครับ เลขของเพื่อนผู้ใหญ่ใจดี จากนครถมครับ จากนครปฐมบนอย่างเดียวนะครับ บนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่างนะครับ บนอย่างเดียวครับ บนอย่างเดียวครับ บนอย่างเดียว เลขของเพื่อนผู้ใหญ่ใจดีจากนครถมครับผมเนาะ บนอย่างเดียวนะครับ งวดนี้ให้มาครับผม บนครับ <coughs> บนครับ เด่นที่ 1 ครับ บนครับ เด่นที่ 1 นะครับ ฟันธงให้ตัวเดียวเน้นๆ นะครับ นั่นก็คือครับ 1551 นะครับ 1551 เม็ดเดียวนะครับ เลขของเพื่อนผู้ใหญ่ใจดีจากนครปฐมนะครับ ลงวันที่ครับผมเนาะ ลงวันที่ครับ 1/8/68 ครับผม รีบไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ครับผมเนาะ สำหรับ FC ทางช่องท่านใดที่ชอบของเลขของเพื่อนผู้ใหญ่ใจดีจากนครปฐมครับ นี่ครับ ให้มาเม็ดเดียวนะครับ แต่ว่าเพิ่นนี่ยังมาว่าพหัสอยากให้ FC ทางช่องนะ เน้นเลขวิ่งนะ นี่ครับผมเนาะ เอาทั้งสองแผ่นดีกว่าครับผมเนาะ มาครับผม มาแคปหน้าจอครับผมเนาะ เลขของเพื่อนผู้ใหญ่ใจดีจากนครถมบนอย่างเดียวให้ 1 มานะครับ ส่วนเลขวิ่งนครถมครับ ให้ 7 มานะครับ นี่ครับ อันนี้ให้ 1551 อันนี้ให้ 1771 ครับ ขอบบุญขอบคุณทุกเซียนทุกอาจารย์ครับผมเนาะ ที่ให้แนวทางมาครับ นี่ครับ กะสุดท้ายนี้ครับ ก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองครับผมเนาะ ถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่ กดไลค์กดแชร์ครับผมเนาะ ทุกอย่างครับผมเป็นแค่แนวทางนะครับ มักกะตามได้ บ่มักกะผ่านครับผมเนาะ ก็ตามนี้ครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ วันนี้จะลงคลิปของใครบ้างครับผมเนาะ รอติดตามชมครับผมเนาะ รอติดตามชมนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ